ทำไม
เล่นเต็มที่ขนาดนี้ คนไม่ดูได้ไงเนาะ วิ่งยัง
ผมพร้อมวิ่งแล้ว แต่ว่าคนนี้ไม่น่าจะพร้อม
คนไหน
แล้วเมื่อกี้คุยอะไรกับซัน คืนนี้จะมีอะไรบอกผมมานะ
ฉันไม่รู้จริง
แอะ อย่ามาโกหก
มีอะไรบอกกันไหม
อันเนี้ยแกแบบแกมีลูกอ้อนเขาหนึ่งอันเนี้ยไม่อ้อนใช่ไหมคือเราตอบ
เมื่อกี้ดอยโทษทีใส่ถ่ายสัก60ก็ได้65เนี่ยเท่าเราเนี่ย
รอเขา react ก่อนชัด
โอ๊ยฉันก็รู้มาแค่เนี้ยแหละ
ค่ะ เค
ฝันร้ายหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าหนูว่ามัน
โอเคปั่นสูงมาเอง
ครับเครื่องลูก
มึงไปหัดพูดคำพูดพวกนี้มาจากไหนเนี่ย ไอ้เจ้าสอนมาใช่ปะ
เรื่องแบบนี้ต้องเรียนด้วยหรอ
เข้ามาขยับเข้ามาใกล้ๆตุ๊ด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 จูเนียร์ขยับเข้ามาใกล้ๆแบบปึ๊บแล้วก็ทีเนี้ยพอ action ที่มันจะต้องมีอ่ะอะไรอย่างงี้มาครับ อ่ะลองดู
เก่งมากอ่ะลองดูมาตั้งแต่หันหน้าเข้าหากัน
walking เยอะ
ใช่
walking เยอะ
And action
ถ้าเจ้าเจอข้าบ่อยๆเนี่ย
ก็ซันบอกว่าซันกลัวผี เราเลยทำให้ซันเลิกกลัวผีไง
ใช่เราว่ามันดีเว้ยแต่มันต้องไม่ใส่
แต่ ถ้าเราใส่หน้ากากเนี่ยเราจะหายใจไม่ออกเลยเพราะว่า เรามีรูนิดเดียวเอง
ไหนไม่ดูดิไม่รู้เปล่า
มีอยู่นิดนึงนิดนึง ใช่ จอจิก็ รอชม ตอนนี้เราต้องให้ดูกับเรื่องเราระหว่างหน้ากากอันนี้กับ
เราชอบไหนมากกว่ากัน
เพราะว่ายังมีกบ
บีบคอเลย
พร้อมวิ่งยัง
ผมพร้อมวิ่งแล้วครับแต่ว่าคนนี้ไม่น่าจะพร้อม
คนไหน
นี่ครับ
สู้ๆนะพี่เนี่ย
วิ่งอีก
เดี๋ยวได้วิ่งอีกเยอะ
ชีวิตแต่วิ่ง จูเนียร์มีว่ายน้ำแค่นี้ไม่ใช่หน่อย วิ่ง ให้เพนกวินอ่ะจริงๆก็คือวิ่ง
เดี๋ยวเราให้คิวสดก่อนสดก่อน
อะไรนะขอถ่ายนะคะมา
ไอเจกล้องสอง operate ด้วยนะ
มึงแม่งอย่างกับเอ็ดเวิร์ดสโนเดน งี้กูเข้าได้เล่นในทุกเว็บเลยใช่ปะ
ยกเว้นพวกเกมโปรโตคอล UDP ป่ะ
ทั้งคู่อยู่ใน mark ที่ถูกต้องสิ เดี๋ยวพี่เขาจะได้
ครับหนึ่งสองกล้องเอครับ
เพื่อดันแว่นลงนิดนึง ดันแว่นลงนิดเดียวประมาณนี้
กล้องเวียนจะเลยครับ
จะไม่เห็นตานะพี่
ลงอีกได้ไหม
สดแค่สดแว่นลงมา
ประมาณนี้ ไม่ได้หรอ
ครับครับพี่เฉลยกล้องปีครับ
เป็นเพราะคุณยาย
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทานข้าว30 นาทีนะคะแต่บาร์6 โมงครึ่ง 4 4 5 B บวก 5 B
เล่นเต็มที่ขนาดนี้ คนไม่ดูได้ไงเนาะ
จริงอ่ะร้องไห้ยากมากเป็นซีนที่ แบบเครียดมากๆแต่ว่าแบบ ก็แบบ ลองแบบใช้การแทนค่าดู ระหว่างจูเนียร์กับใจ แล้วก็รู้สึกแล้วก็แบบ ออกมา sensitive เรื่องคุณยายมาก ก็เลยเอาคุณยายมาร่วมจอยด้วย
แต่ออกมาได้ดีมาก
ใช่เสียใจมากครับทุกคน ตั้งใจมากร้องไห้หลายรอบอะ
ได้ขอบคุณครับ
ครับ
คือเนี่ยก็คือเดินตามเขาไปแล้วเดี๋ยวซันเนี่ยจะวิ่งเข้ามาแล้วยกกรแล้วก็ทุ่มลงเราก็ยืน อึ้ง ทำไมเขาถึงทำได้
เขาบอกมานี่เลยอาเฮีย
ไม่แน่ สะบัดคืออะไร
ตัวใหม่ จะหมุนแบบไร้ทิศทาง วันนี้เขาทุ่มลง แต่ว่าเสือดำ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ตอนอึ้งใช่ไหมเฮโอติ
ครับ
ไม่เห็นหน้าเลย
ออกไป โอ้ยออก
ไหนกล้องปีครับ
พี่
ครับ